สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูพลอยในวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในบทที่หนึ่งเรื่องเทคโนโลยีกับมนุษย์ค่ะ
เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันคือเรื่องเทคโนโลยีคืออะไร เมื่อเทคโนโลยีถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลาย จึงมีแหล่งข้อมูลหลายแหล่งกำหนดความหมายไว้ดังนี้ จากรากศัพท์ในภาษาละติน เทคโนโลยีหมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างหรือพัฒนาขึ้นเพื่อแก้ปัญหา สนองความต้องการ หรือเพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์ จากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เทคโนโลยีหมายถึง วิทยาการที่นำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในทางปฏิบัติ อุตสาหกรรม เป็นต้น จากหน่วยงาน Technology and Engineering Bring STEM to Life เทคโนโลยีคือ นวัตกรรมของมนุษย์ จากพจนานุกรมภาษาอังกฤษของโคลิน เทคโนโลยีคือ ความรู้และทักษะที่มีต่อสังคมของมนุษย์ รูปแบบของเทคโนโลยีมีหลายรูปแบบดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือเทคโนโลยีที่เป็นชิ้นงาน รวมถึงเป็นวัสดุและอุปกรณ์ที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการทำงานก็ได้ เช่น เครื่องอ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ สำหรับอ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ สอง กระบวนการ คือเทคโนโลยีที่เป็นกระบวนการ หรือการจัดระบบขั้นตอนในการทำงาน เช่น กระบวนการกลั่นน้ำมัน สาม ผลิตภัณฑ์และกระบวนการ คือลักษณะผสมของผลิตภัณฑ์และกระบวนการในหลายบริบท เทคโนโลยีจะเป็นการทำงานร่วมกันของทั้งผลิตภัณฑ์และกระบวนการ เช่น เทคโนโลยีส่วนกระบวนการต้องอาศัยเทคโนโลยีส่วนเครื่องจักร เรื่องที่สอง แนวคิดหลักของเทคโนโลยี ประกอบไปด้วย หนึ่ง การพัฒนาแนวทางในการแก้ปัญหา บางครั้งมนุษย์เผชิญปัญหาที่ดูเหมือนว่ายากที่จะแก้ปัญหา จึงต้องมีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการแก้ปัญหา ดังเช่นสถานการณ์ต่อไปนี้ค่ะ มานีไม่มีที่ใส่ดอกไม้ ช่อใหญ่ในมือ ด้วยความคิดสร้างสรรค์ของมานี จึงหยิบกรรไกรและพู่กัน มาเปลี่ยนขวดน้ำพลาสติก ให้เป็นแจกันใส่ดอกไม้ จากสถานการณ์จะเห็นว่า มานีมีแนวทางปฏิบัติในการแก้ปัญหา โดยใช้เทคโนโลยีเพื่อแก้ปัญหาที่ใส่ดอกไม้ได้อย่างสร้างสรรค์ สอง การตอบสนองความจำเป็นและความต้องการของมนุษย์ เนื่องจากเทคโนโลยีถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองความจำเป็นและความต้องการของมนุษย์ เราจึงต้องเข้าใจความหมายของสิ่งที่จำเป็นและสิ่งที่ต้องการ ซึ่งแสดงได้ดังต่อไปนี้ สิ่งจำเป็น คือสิ่งที่มนุษย์ขาดแล้วจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ มนุษย์อาจจะเสียชีวิต หรือประสบความลำบาก เช่น บ้าน อาหาร เสื้อผ้า ยารักษาโรค เป็นต้นค่ะ สิ่งที่ต้องการคือสิ่งที่มนุษย์สามารถขาดได้ในการดำรงชีวิต แต่มนุษย์มีสิ่งที่ต้องการนี้เพื่อทำให้การดำรงชีวิตสะดวกสบายมากขึ้น และยังรวมไปถึงการเดินทางที่รวดเร็วขึ้น ดึงดูดใจมากขึ้น เช่น เครื่องบิน โทรศัพท์ เครื่องประดับ วิทยุ เป็นต้น สาม ประเภทของเทคโนโลยี มีอยู่หลายประเภทด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง เทคโนโลยีการศึกษา เป็นการพัฒนาการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาประกอบการเรียนการสอน สอง เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เป็นวิวัฒนาการของเทคโนโลยีที่ทำให้เกิดช่องทางการสื่อสารที่สะดวกและประหยัดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการใช้อีเมล และการสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สาม เทคโนโลยีการเงินและการธนาคาร เป็นเทคโนโลยีที่เข้ามามีส่วนช่วยให้ทำธุรกรรมการเงินสะดวกและมีประสิทธิภาพมากขึ้น สี่ เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม เป็นเทคโนโลยีที่มีบทบาทในด้านสิ่งแวดล้อม ที่จะช่วยวางแผนแก้ไข ฟื้นฟูสภาพแวดล้อม และช่วยลดมลภาวะ ห้า เทคโนโลยีการเกษตร เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้การเกษตรทำงานได้ง่าย รวดเร็ว และสร้างผลผลิตที่มีประสิทธิภาพให้กับเกษตรกร หก เทคโนโลยีการแพทย์ เป็นเทคโนโลยีเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วย ทำให้การรักษามีความง่ายและรวดเร็ว อีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากการรักษาพยาบาล เรื่องที่สาม ระบบทางเทคโนโลยี ระบบทางเทคโนโลยี คือระบบที่ประกอบด้วยการทำงานร่วมกันขององค์ประกอบของเทคโนโลยี ซึ่งองค์ประกอบทางเทคโนโลยีเป็นความสัมพันธ์ขององค์ประกอบต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ตัวป้อนหรือว่า Input สอง กระบวนการเทคโนโลยี Technological Process สาม ผลผลิต Output หรือผลลัพธ์ Outcome สี่ ข้อเสนอแนะ หรือว่า Feedback ตัวป้อนในระบบทางเทคโนโลยีหมายถึง ความต้องการหรือปัญหาที่เกิดจากความจำเป็นของมนุษย์ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยตัวป้อนจะต้องตอบสนองความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ สอง กระบวนการเทคโนโลยี หมายถึงขั้นตอนหรือวิธีการดำเนินงานในระบบ เพื่อให้ได้มาซึ่งผลผลิตที่ต้องการ มีทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอน หนึ่ง การระบุปัญหาหรือความต้องการ สอง รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหา สาม เลือกวิธีการแก้ปัญหา สี่ ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา ห้า ทดสอบ หก ปรับปรุงแก้ไขประเมินผล เจ็ด นำเสนอผลงาน ผลผลิตหรือผลลัพธ์คือผลจากกระบวนการแก้ปัญหา เช่น ผลิตภัณฑ์หรือวิธีการทำงานใหม่ๆ ที่ตอบสนองความจำเป็นในชีวิตประจำวันหรือความต้องการของมนุษย์ ช่วยทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้น และเรื่องสุดท้ายคือเรื่องผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี มีทั้งหมด สี่ ด้าน ด้านที่ หนึ่ง ด้านสิ่งแวดล้อม มีผลในด้านบวกและด้านลบต่อสิ่งแวดล้อมในธรรมชาติ ด้านที่ สอง ด้านเศรษฐกิจ มีผลกระทบกับระบบธุรกรรมทางการเงิน ด้านที่ สาม ด้านวัฒนธรรม สิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมได้เปลี่ยนวิถีการดำรงชีวิตและวิธีการทำงานของมนุษย์ และด้านที่ สี่ ด้านการเมือง แสดงออกมาในลักษณะสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรม มีอิทธิพลกับการตัดสินใจทางการเมือง และนโยบาย กฎเกณฑ์ หรือข้อบังคับของรัฐ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนได้ความรู้กันไปเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ